ดียว
อ่ะคุยได้เลยครับ
ทองเบอร์เดียว ทองเบอร์เดียวอันนี้ ทองไต้หวัน
จริงๆแล้วเราจะถึงกำหนดจริงๆก็คือวันที่
ทองเบอร์เดียว ยี่แปด
ยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดนี่เรามีการเก็บนี่เนี่ยทองจริงๆเลย
อ่ายี่แปดเนี่ยยี่แปดนี่หกเดือนสิบห้าวันอันนี้ทอง
นี่ใหญ่กว่าเหรียญสิบเยอะเลย
เยอะมาก
เยอะมากเลย
เนี่ยอาจารย์ดูข้างบน
อืม อ่ะดูข้างบน
สเปคอ่าสเปคเขาข้างบน
ดูข้างบน อืม นะครับ
อ่า
โอ้ยออก นะครับ อืม
น่ะอาจารย์ อ่าคนลุก
ไหน
คนลุก
อ่าเอาดูฮะดูด้านนี้ด้านนี้
คนลุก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 
ด้านนี้ โอ้นะฮะอ่า
โอ
ไหนครับเอาเขาเดินเข้าไปใกล้ๆเดินเข้าไปใกล้ๆ
้ย เนี่ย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  เหรียญสิบเอาไว้ทีหลัง
ฝนมาละ
<laughs> ฝนมา
ฝนมาละ
ฝนมาแล้วฝนมา
ฝนมาละ
อ่าเอา
อ้าว
นี่นี่เป็นช่อปั่นอ่าช่อปั่นช่อปั่น
อืมอ่าอ๋อช่องช่อ
ช่อปั่นช่อช่อปั่นเออช่อปั่น
ช่อปั้นอันนี้ช่อปั้นช่อสวย โอเคครับสวยละ
อ่า
อืม อ่าฝนมาละ
เอาสักนี้สักหน่อยเน่ๆเอา
โอ้ เอาดิ นะครับดูครับดูดูดูฮะเราดูลูกดูลูกนะฮะดูไซส์
อ่าดูไซอันนี้เบอร์ทองจัมโบ้หมดเลยอันนี้จัมโบ้หมดเลยอันนี้จัมโบ้หมดเลย
นี่จัมโบ้หมดเลยได้นี่ จัมโบ้หมดแล้ว โบ้หมดแล้ว อืมนะครับ
มา มาโบ้อีกแล้ว
ครับวันนี้คณะเรามาจากจังหวัดตราด
อัน
จำนวนเกือบยี่สิบท่านนะฮะได้มาดูอยากดูลำไยว่าไซส์เดียวเบอร์เดียวทั้งสวนเนี่ยมันเป็นยังไง
อันนี้โบ้หมดเลย
เนี่ยครับ
อ่าโบ้หมดเลยอันนี้โบ้หมดเลย
อ่า เนี่ยครับ
อ่า
ให้เห็นนะฮะเนี่ย
อันนี้โบ้หมดเลย
เนี่ยครับ หมดเลยนะ
อ่าหมดเลยเนี่ยเฟดบาทขึ้นไปเลย
เนี่ย นี่ถือว่าจัมโบ้นะ
อ่าจัมโบ้เลย
จัมโบ้นี้รู้สึกลงก็ให้เรา
หกสิบบาท
หกสิบบาท
อ่า
หกสิบบาทเอาสักห้าตันก็พอมั้ง
หกสิบบาท โอ้
ฮะ ห้าตันก็พอไหม
สุดยอดเลย
สุดยอดเลยครับดูครับเนี่ย
ดูสีให้ดูสี
สีก็สวยครับ
ให้ดูสีให้ดูสี
ดูครับ มีที่ไหนลำไยลูกเท่ากันหมดเลยฮะ
เนี่ย
เนี่ยโอ้โหนะฮะสุดยอดของลำไยเลย
โอ้สุดยอดอันนี้
ครับ ครับ
โอ้โห
เนี่ยดูฮะ ดูครับอ่าให้ถ่ายให้เห็นทุกช็อตทุกตอนนะฮะว่าเราของจริงครับ อยากจะเผยแพร่ให้พี่น้องทั่วประเทศเลยฮะได้ดูว่าลำไยของเราเนี่ยหลังจากที่เราได้คิดวิธีการใหม่ๆเนาะเฮียออสนะ
อ่า ใช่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 
เป็นวิธีการใหม่ฮะซึ่งเราก็สามารถที่จะไปขยายการตลาดไปบอกว่าฮะถ้าอยากได้ลำไยแบบนี้
ใช่ อ่า
เราก็จะมีวิธีการให้นะครับมีวิธีการให้
คือเราคิดค้นมาตรงนี้คือจะต้อนรับอาเซียนเปิดอาเซียนนะต้อนรับอาเซียนอ่าสามปีสามปี
ครับ ต้อนรับอาเซียนเลยนะโอ้อีกสามปีฮะสามปีเราจะเข้าสู่สมาคมประชาชาติอาเซียนลำไยก็คือเป็นสินค้าตัวหนึ่งละที่เป็นสินค้าเอกของของนอกจากทุเรียนแล้วลำไย
ใช่ ใช่ ถูกต้องเลยถูกต้องเลย
มังคุดนะครับโอเคฮะ
ต้องเลยนี่
ดูครับ อ้าวดูฮะ อ้าวตามเขาไปดูข้างในโอ้โหนะฮะ ดูครับ เดี๋ยววันที่ สามสิบ
สามสิบสามสิบ
สามสิบเราเราก็จะเอาไปโชว์กันที่บริษัทวินเนอร์
อ่าวินเนอร์วินเนอร์วันวันนั้นรู้สึกจะจะเป็นเอเศรษฐกรเศรษฐเศรษฐกรร่ำรวยแล้วก็ผู้ป่วยยิ้มได้วันนั้น
นะฮะให้พี่น้องสมิธ ชาววินเนอร์ วันที่ยี่สิบ ผู้ป่วยยิ้มได้ ครับอ่านะวันที่สามสิบเดือนมีนานี้เราก็จะไป เฮียออสเขาจะไปแชร์ประสบการณ์นะฮะว่าทำลำไยยังไงได้เบอร์เดียวเนี่ยมันมันมันทำยังไงนะฮะเนี่ยดู
อ่า ทำยังไงได้เบอร์เดียว
พี่เพนเป็นไงฮะพอใจไหมพี่เพนเห็นสภาพลำไยแล้วหายเหนื่อยเนาะ
ว่าหายเหนื่อย
เราเหนื่อยกับมันมาแปดเดือนนะ แปดเดือนแต่ที่แน่ๆเราเริ่มต้นจากต้นที่ไม่สมบูรณ์เลย
แปดเดือน
ใช่
แล้ววันนี้เรากลับทำได้ขนาดนี้ก็ต้องอยู่ที่ความเอาใจใส่ของเฮียออสเขาด้วยนะฮะเขาเอาใจใส่เขาดูแลยิ่งกว่าลูกอีก
ขอขอขอโซนนี้หน่อยโซนนี้
โอ้โหโซนนี้หน่อย
โซนนี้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 เนี่ย
นะฮะ โซนนี้หน่อย นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปนะฮะ
อ่าอ่าดูข้างล่าง
ล่าง แล้วก็ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
อ่าขึ้นไปข้างบนโซนนี้หน่อยเนี่ยโซนนี้หน่อย
โอ้โห
อันนี้ไม่ได้มัดยางทำนะแต่นี่ช่อออกจริงๆ
อ่า
นะฮะ
อ่า
เอาฮะโอ้โห
อืม
เหนื่อยมากแล้วช่อนี้ดู นะครับ
ข้างหลังศาลอ่ะปันปัน
อาจารย์
ครับ
ปัน
อาจารย์มานี่
อ้าวไปไปดูด้านนู้นอีกครับ
เนี่ย
นะครับ อ้าวเอาละ
ถามดูหน่อยว่าหนึ่งวินเนอร์กรีน
อืม ครับ
เนี่ยถ้าออกมาแบบนี้ละ
เนี่ยครับผลงาน นี่ครับนี่ครับดูให้ชัดนะฮะผลงานของวินเนอร์กรีนเลย
เนี่ย อ่าเนี่ยวินเนอร์กรีน
นะฮะ
เนี่ย
เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
เก้าสิบ
เก้าสิบ เลยเราพูดเลยนะเราอาจจะมีตัวอื่นเสริมบ้างนิดหน่อยนะครับ
เก้าสิบ ใช่ลูกเสมอลูกยังเขียวอยู่เลย
อืม ลูกเสมอ ลูกยังเขียวอยู่
อ่าเนี่ย
ยังโตได้อีก
อ่านี่นี่เธอยืนตรงนี้เธอยืนตรงนี้เออนี่
อ่ะ อ่ะ อ่ะพี่เพนด้วยพี่เพนด้วยโอ้โหพี่เพนดูนี่ดูนี่อ่ะมุดเข้ามาใต้นี่เลยใต้นี่เลยอ่า
อ่านี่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 
ได้ลูกลำไยใช่ไหม
ดูพี่เพนโอ้โหลำใหญ่
โอ้โห
มีความสุขมากนะ
ความสุขมาก
มีความสุขกับลำไยมาก
เนี่ยโอ้โหนะ อืมอ่ะดูกันเยอะๆ
เนี่ย